ที่จังหวัดลำปางก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะคุณเอกนรินทร์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ
ครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ช็อปเพลิน เดินฟิน เช็คอินลำปางค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงของปลายปีนี้ นายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม เปิดงานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ช็อปเพลิน เดินฟิน เช็คอินลำปาง ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าอุตสาหกรรมภาคเหนือ อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายกฤษณะพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐ เอกชน ร่วมพิธี ตามที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ดีพร้อม บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สองถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสร้างโอกาสในการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี ไทย และวิสาหกิจชุมชน อีกทั้งผู้ประกอบการโรงงานยังได้มีพื้นที่ในการกระจายสินค้าถึงกลุ่มผู้บริโภคโดยตรง
ภายในงานนะครับมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้ามากมายแบ่งเป็นโซนต่างๆ เช่น โซนมหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดจากเครือสหพัฒน์จำนวน ห้าสิบสอง บูธ โซนรถที่ใช้ดีลที่ชอบ พบข้อเสนอพิเศษสุดในงานจากค่ายรถยนต์ต่างๆ โซนมหกรรมจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยลำปาง และวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศจำนวน สามสิบหก บูธครับ โซนกิจกรรมการจัดแสดงผลงานวัสดุไทยสร้างสรรค์ที่การซึ่งการจัดงานอุตสาหกรรมแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ครั้งนี้ครับจะเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับให้ไทยเป็นศูนย์กลางพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของภูมิภาคเอเชียในอนาคตครับควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเศรษฐกิจให้สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง